กดแล้วนะ
อืม
มา อ่า
อุ้ย
หืม
ล่วง
หืม
เอายัง
เอาแล้วกดนานแล้ว
อันนี้กดแล้วเหรอ
กดแล้ว
ถามทุกรอบเลยกูไม่ไว้ใจมึงเลย
กดแล้วเฮ้ย
ไม่ไม่เชื่อ
นี่คนติดตามของเพจเรานี้อยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยสามสิบสอง แล้วเหรอเนี่ย เอาแล้วกดนานแล้ว
อ้าวเสียงมาด้วย
โอเค เริ่มกันเลยดีกว่าพี่อมมา
เริ่มเลยเหรอ่ะไม่ไม่ต้องรอคนดูเหรอ
เริ่มเลย ไม่รอแล้ว
ไม่รอแล้วมึงรีบกลับบ้านอย่างไรเนี่ย วันหยุดมึงทีไรนะมึงจะรีบกลับบ้านทุกทีครับมึงเป็นเด็กดี
เอาลง
อ่ะสวัสดีครับ
ดืด
นะฮะ
นะ
ประตูยังไม่ได้ปิดเลยท็อปท็อปวิ่งไปปิดประตูให้พี่หน่อย
เนี่ย
แป๊บหนึ่งนะครับใช้น้องไปปิดประตูก่อน อ่ะเสียงมันจะมีเสียงช่างเดินไปเดินมา
เนี่ยจริงๆเราต้องทำประตูแบบอัจฉริยะแล้ว
ฮะใช้มึงเปิดปิดไงอัจฉริยะแน่นอนเพราะมึงทำได้ทุกอย่าง <laughs> มีคนกดไลค์ด้วย
แบบ
<laughs> กดไลค์ที่ที่ไม่ใช่ที่ผลิตภัณฑ์นะกดไลค์ที่เป็นประตูอัจฉริยะโดยน้องท็อป
ดีดนิ้วปุ๊บ นะ นี่ แบบดีดนิ้วปุ๊บปิดปั๊บ
ฮะ ใช่อ่ะท็อปมึงไปปิด
นะต้องแบบนี้
<laughs>
เสร็จแล้วนี่ไง โอเคมา
โอเค กว่าจะได้รีวิวกันได้
มาโอเค วันนี้เราจะมารีวิวอะไรครับ
<laughs> ดูเห็นว่าเขาเห็นว่า เชื่อพี่
ปะอันนี้คือกดผิดหรือเปล่าครับ
ไม่ได้กดผิดหรอกเขารอดูประตูอัจฉริยะของมึงอยู่
เอาหรอ โอเคได้
อ่ะเข้าเข้าเรื่องก่อนสวัสดีครับอ่าวันนี้พี่อมกับพี่ท็อปมีผลิตภัณฑ์ใหม่มารีวิวเนาะ
เอาเรื่องอะไรมา มา
นะครับ
มาริโอ
เดี๋ยวเดี๋ยวตลอดเดือนนี้นะ คุณจำไอ้คำซุปเปอร์มาริโอไว้ดีๆคุณจะเห็นเกลื่อนตลาดมากๆเลยนะครับวันก่อนเพิ่งไปรับบีฟจากแบรนด์แบรนด์หนึ่งมานะฮะ
ครับผม
ที่เป็น ที่เขาจะทำอะไรประมาณนี้ออกมาแล้วกัน
หืม
นะครับบอกก่อนว่า ถ้าไม่ติดโควิดป่านนี้เราได้เห็นกีฬาโอลิมปิกไปแล้ว
อ๋อ
อ่าแล้วก็มาสคอตหรือ brand ambassador ของหรือตัว ปกติทุกงานโอลิมปิกใช่ป่ะเราจะม
อืมี
มาสคอตนะครับ
อ๋อ
แต่มาสคอตของญี่ปุ่นจะเป็นมาริโอครับผม
อ่า
นะฮะกูจะโดนอะไรปะวะ
ไม่ไม่ไม่รู้
ไม่ไม่น่าโดนเนาะ
ไม่ไม่ไม่รู้
เออ
อ่ะ
นะไม่น่าโดนนะครับอาจจะโดนก็โดนถีบ <laughs> โอเค
อ่ะก็
โอเค
แต่จริงๆแล้วอ่ะแบบมาริโอเขาเปิดตัวโอลิมปิกมาหลายรอบแล้ว ด้วยด้วยธีมที่เป็นเกมคือมาริโออะไรนะ
อ่า
Sonic and Mario
เออ
Olympic Game อ่าถ้าเกิดใครติดตามมาริโอใครติดตามของ Nintendo เนี่ยจะจะเห็นบ่อยมาก
เออ
ใช่
แล้วก็ล่าล่าสุดเกมถ้าพี่เข้าใจไม่ผิดข่าวของ Nintendo อ่ะเขาเพิ่งเปิดตัวเกม Super Mario Olympic หรืออะไรสักอย่างเป็นตลับสีทองทองนะลองไปหาดูนะครับพี่อมไปเดิน
อืม
สะพานเหล็กมานี่แบบเห็นเกลื่อนมากนะ
อืม
ของก๊อปออกมาก็เยอะของแท้ก็เยอะ
โอเค
เอออ่ะนะวันนี้ครับพี่อมมาแนะนำเกมหนึ่งแล้วกันที่น่าจะ
อ่า
แก้ปัญหาความเบื่อหน่ายของน้องๆได้นะฮะคือ Mario Chess ครับหรือหมากรุก
อืม
Mario นั่นเอง
เฮ้ย
อ่าปก
แบบหมากรุกไทยแน่นอน
หาไม่เหมือนเลย
อ้าวเหรอ
เออ
อ๋อ
พี่ท็อปเป็นกูรูด้านหมากรุกนะฮะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวมีเล่น test ให้ดูด้วยนะครับ
อ่าอย่าอย่ากระถินลง
ว่าเออเราเราไม่เราไม่ต้องเล่นเก่งแต่เราเล่นแบบ
อ่าเล่นเป็น
เล่นเล่นได้แล้วกันอะ
อ่าโอเค
นะพอก้อมแก้มก้อมแก้มได้มา
อ่า
challenge ได้นิดหน่อย
ได้อ่า
นะครับ
ก็อย่างตัว Super Mario Chess ตัวเนี้ยเป็นหมากรุกสากลบอกไว้ก่อนเลย
ฮะ ครับ
วิธีเดินจะเดินแบบหมากรุกสากลจะไม่เหมือนเดินแบบหมากรุกไทยนะครับ
อ๋อ
อ่า
แล้วอันนี้เอามาทำอะไรล่ะ
อันนี้อันนี้เป็นหุ่นหุ่นอ่า
เอามาแจก
อ่าเอามาแจก
โอ้โห คนไม่หยุดด้วยบอกมาแจกเนี่ย
แจกแจกเหรอไม่แจก
ไม่แจก
อ่าอันนี้เป็นเซตเซตมาริโอตัวใหญ่อ่าถ้าใครอยากเก็บไว้บ้านมีเหมือนกัน
ขายของขายของ อ่า อ่านะครับเดี๋ยวรอดู
อ่า
bundle เนาะพี่อมน่าจะจับคู่อันนี้หรืออันนี้กาอะไรก็ไม่รู้แหละนะ
เฮ้ย
แล้วก็มันจะมีอีกตัวหนึ่งที่ก่อนโพสต์ไปก่อนหน้านี้ที่มันมีตืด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 อ่าไอ้กล่องเหลืองๆนั่นนะเรามาดูกันว่ามันคือเกมอะไรนะครับแต่วันนี้ขอเปิดตัวด้วยเกมชื่อว่า
อ่า อ่า
Super Mario Chess นะครับ Character Edition ก่อนนะฮะ
ขอขอเล็กขอเล็ก
Collector Edition โทษทีนะครับ อ่าอธิบายก่อนไม่ใช่ของแท้
อ่า
เดี๋ยวจะมีกระถินลงดราม่าเอ้ยพี่อมของแท้เปล่าของแท้ไปซื้อเลยครับตอนนี้ใน
ไม่ใช่
eBay อยู่ประมาณ หกพันห้าร้อยเท่านั้นเอง
ฮะ
หกพันห้าร้อย ได้ยินราคาฟังไม่ผิดประมาณ สามร้อย
สอง
สองร้อยห้าสิบดอลรวมค่าชิปแล้ว
รวมค่าชิปแล้วสองร้อยห้าสิบ
เออประมาณสามสิบบวกสามคูณสามสิบประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย เออแต่ยังไม่รวมภาษีนะกูไม่รู้ว่าจะโดนอีกเท่าไหร่เนาะ
พอพี่
ของแท้ของแท้ราคาแพงมากแล้วมันผลิตออกมาได้สักพักหนึ่งแล้วไอ้ตัวเนี้ยแล้วของมันหมดตลาด
อืม อืม
นะครับของข้างในอ่ะต่างกันยังไงหนึ่งครับของแท้ไม่มีขอบแดง
อ่าใช่
อ่านะครับถ้ามีโอกาสพี่อมได้ไปสอยมานะขอกราบการพี่ยินได้นะพี่อมจะไปจะเอามารีวิวเทียบไปดูแต่ตอนเนี้ยเรามาดูของเวอร์ชันนี้ก่อนเลยกัน
เฮ้ยพี่โอม
เออเล่นได้เหมือนกันเมื่อกี้ลอง
พี่โอม
test แล้ว
ระดับนี้ไม่ต้องกลับการแล้วเอาเงินที่ซุกไว้เนี่ยแอบไปซื้อเอา
กราบการ อ่าเนี่ยเขารู้หมดว่ากูซุกตัง
อ่า
นะ
ไม่มี
อ่ะ ตรงเนี้ย Nintendo ตรงเนี้ยมันจะเป็นพายน้ำมันไม่ใช่เป็นรูปอันนี้เนาะไม่รู้เห็นป่ะ
ใช่อ่า
นะครับ
ถ้าแบบของแท้ส่วนใหญ่ของ Nintendo จะเป็นสติกเกอร์ติด
เออสีเงินเงิน
อ่าจะมีสติกเกอร์สีเงินเงินสะท้อนแสงเรืองแสง
มีติดหรอเออ
ติดไว้นะครับ
นะครับ
อ่า
อ่ะแล้วก็แต่บอกก่อนว่าข้างในนี่ไม่ ไม่น้อยหน้าอ่ะบอกเลย
อ่าข้างข้างในสวยข้างในสวย
อ่าเพียงแค่ตูดตูดไม่มีคำว่า Nintendo เท่านั้นเอง
มี
มีเหรอ
ตูดมีคำว่า Nintendo อยู่ข้างล่าง
มันมันก๊อปมันก๊อปแม้กระทั่งตูดเออว่ะแม่งอยู่
เออก๊อปในก๊อป
เออ
เออ
ไม่มีคำว่า Nintendo เนี่ย
ใช่
ผลิตมาเมื่อปี สองพันสิบสาม นะครับ
ใช่
เป็นเป็นของเล่นปีสองพันสิบสาม
อุ้ย แต่สองพันสิบสามเนี่ยหาของก็ยากแล้วเหมือนกัน
ไม่ไม่มีของละ
ใช่ใช่
มันเลยลง eBay ไง
อ่า
เออนะ คืออย่างนี้เหตุผลที่เอาเกมนี้มาเปิดตัวเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีของลิขสิทธิ์ของแท้ในไทยเป็นรุ่น Limited Edition มีประมาณ
เฮ้ย
สามร้อย หรือ สามร้อย หรือ ห้าร้อย กล่องเท่านั้นอะประมาณเนี้ย
อืม
นะครับ แต่ผมยังเปิดไม่ได้ เขาน่าจะให้ผมรีวิวได้วันที่ สิบห้า นะนะครับ แล้วก็ขายพร้อมกันทั้งในห้างแล้วก็หน้าร้านผมเนี่ยวันที่หนึ่งสิงหา
อืม
นะครับ
อืม
มีแอบโปรโมทไปบ้างแล้วด้วย
อืม
นะ เขาจะด่าปะวะ ไม่ด่า
ไม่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 มีใครรู้ไม่มีใครรู้
ไม่ไม่ไม่มีใครรู้อ่า ไม่มีใครรู้นะ
อ่า
แต่แอบแบบยับยับโปรโมทไปนิดนิดหน่อยหน่อย
แต่เนี่ยเขารู้หมดละ
เออ
เนี่ย
นะ มาเลย
มาแล้วคนแรกปั้ง
นะครับ แฟนคลับมาริโอก็รอรอรอดูอันนู้นแล้วกัน ถ้าใครแบบสายเก็บเก็บสะสมของลิขสิทธิ์หรือของแบบ
อืม อืม
แบรนด์มาริโอเนาะ Mechanic Wow นะครับ
พี่
อ่ะ
อ่าผมอยากถามคำหนึ่ง มือถือพี่ค้างปะเนี่ยผมยังไม่เห็นกดไลค์มันหยุดเลย
น่าจะค้างแหละ ต้องออกก่อน ช่วงนี้เน็ตไม่ค่อยดี ไม่ค่อยได้จ่ายตังค์ไร้สาระอีกแล้วมึงเนี่ย ไม่จบอ่ะ
เอาเหรอ
อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะมีอีกคลิปหนึ่งนะครับ นั่งเล่น Mario Chess ให้ดูว่าวิธีการเล่นเล่นยังไงเนาะ
อ่า โอเค
อ่ะ
มาเรามารีวิวกันก่อนตัวนี้เอาออกไป
อ่ะ เดี๋ยวตัวนู้นรีวิวนะ ใครที่เป็นแฟนคลับตัวใหญ่ไม่ต้อง เดี๋ยวผม unbox ให้ดู
อ่าหรือเราจะเอาตัวนี้ก่อน
นะครับ เอานี้ก่อนเถอะ
จะได้ต่อเนื่องไงเจอตัวนี้เสร็จปุ๊บไปเจอตัวนู้นแล้วก็คลิปรีวิวต่อเลย
อ่ะ มึงขัดกูอ่ะเอาเอาที่มึง เอาที่มึงสบายใจเลยครับ อ่ะ
อ่าไม่ทันไม่เป็นไรพี่เปิดขนาดนี้แหละเอาอันนี้แหละ
เอา ดูมันดิ
อ่า
หน้าทืบ
โอเคครับอ่ะตัวมาริโอตัวนี้อ่ะตัว Mario Chess ตัวเนี้ยเขามีกล่องในกล่องเนี่ยมีมาให้สองชั้น
อ่ะ เดี๋ยวเรามา
อ่า
นี่ นี่ครับ
อืม อ่ะ
อ่ะ
ชั้นแรกเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นตัวที่สำคัญสำคัญเช่น Knight Queen King หรือแม้แม้แม้กระทั่ง Bishop หรือ Rook อะไรเงี้ยครับก็จะมาอยู่ในตัวแรกเกือบทั้งหมดเลย
คือคืออย่างนี้ถ้าคนไม่รู้ว่าตัวไหนอ่ะ
ใช่ไหม อ๋อไม่ใช่
มันคือตำแหน่งอะไร ตรงฐานอ่ะ มันจะมีคำว่า Rook Bishop หรือ
มีเขียนบอก
King ไว้นะครับ
อ่า
ตรงนี้นะครับ
ใช่ใช่ อ่าแล้วก็ตัวในตัวเกมเนี่ยทำออกมาได้ ดี ได้ดีเลยเพราะว่ามีการแบ่งสีที่ชัดเจนฝั่งสีแดงก็คือตูดสีแดง
เออ อ่า เป็นฝั่งมาริโออ่ะ
ฝั่งสีใช่ เนี่ยฝั่งมาริโอจะเป็นตูดสีแดงฝั่งเบลเซอร์จะเป็นตูดสีเขียว หุ่นใหญ่มากบอกเลยถ้าใครแบบหมั่นไส้ใครเนี่ยเอาหลังเบลเซอร์ไปตบหน้าได้เลย
เออ เออ
อ่ะพวก
วาง วางไว้ ส่วน ส่วนกระดานครับ ด้านหลังนี่งดงามครับ ด้านหน้าห่วย เอ้ยอันนี้เป็นคอมเมนต์ส่วนตัวของพี่โอม
อ่า
นะแต่ความรู้สึกคือแบบเฮ้ย ถ้าคุณแบบได้อีกนิดนึงนี่คุณนี่ละขายราคาเท่าของแท้ได้เลย เออ เพราะว่าเพราะถ้าผมจะไม่ผิดคนเขาเก็บกันนะคือ
อ่า
มาริโอ เชสหรือชุดหมากรุก มาริโอชุดเนี้ยคนเขาเก็บแล้วก็ขึ้นหิ้งกันนะครับเพราะว่าหนึ่งครับมาริโอเป็น king แน่นอนนี่ตัวนี้
อ่า
อ่าไซส์ประมาณสองนิ้วอ่ะห้าเซนอ่ะ เซนนิ้วครึ่งหรือสองนิ้วอ่ะประมาณเนี้ย
ครับผม
โดนแน่นอนแล้วก็ลุยจิเป็น queen นะฮะทำหน้าที่เป็น
อ่า
queen
อ้าวทำไมเจ้าหญิงไม่ใช่ควีนนะครับ
นะฮะ king อยู่ซ้ายหรือขวาวะ
อ่าไม่ชัวร์
ซ้าย ซ้าย king อยู่ซ้าย
ซ้ายซ้ายซ้าย
อ่ามึงมองกล่องละ
ขวาร้ายซ้ายดี
<laughs> ถุย
อ่า
อ่ะแล้วก็ อ๋อจะ แล้วก็อะไรนะ
ลุกลุก
โทสโทสโทสเป็นลูกนะฮะ
พี่เหมือนเราไม่เตรียมกันมาก่อน ท็อปตั้งตัวร้ายไว้พี่ตั้งตัวดี
เอาเหรอ
อ่ะ
โอเค
เอาออกแกอ่า
คือคือ figure มันน่ารักอ่ะเออ
ใช่
คืออย่างนี้เหตุผลที่เอาเกมนี้มาเพราะว่าเข้าใจว่า น้องๆอ่ะดู channel เนี้ยของพี่อ่ะค่อนข้างเยอะแล้วคุณพ่อคุณแม่ประสบปัญหาว่าน้องๆเนี่ยเออไม่ค่อยสนใจ <laughs> ในกีฬาหมากรุกหรืออะไรเงี้ยที่เป็นแบบคุณพ่อคุณแม่เล่นด้วยได้เนาะการที่จะหาของเล่นที่ต่างวัยมากๆอ่ะมันน้อยมากๆนะ
เออ ใช่
เออ ผมมองว่าอันเนี้ยมันเหมือนการทำให้น้องๆสนใจเมื่อกี้นี้ผมมี test กับน้องๆเด็กๆไปด้วยนะครับ
อืม
ให้ลองเล่นแบบเจียวจ้าวใหญ่เลยแล้วก็น้องๆอ่ะตั้งใจเอออยากรู้ว่าเอ้ยแต่ละตัวเดินยังไงนะครับวางกลยุทธ์ในการเล่นหมากรุกได้ยังไงบ้างเออนะครับปกติหมากรุกเป็นกีฬาที่แบบคลาสสิกอยู่แล้วอ่ะแล้วมาทำให้ดูน่าสนใจขึ้นโดยใช้ตัวมาริโอเนี่ยผมว่าดีงามนะครับ
อืม ใช่ใช่
อ่ะ ต่อมา
อ้อ
ฝั่ง
อ้อควีนอยู่ขวา
ควีนอยู่ขวานะ
อ่า เพราะว่าเขาบอกว่าลุยจิเนี่ยจะอยู่ทางซ้ายเสมอโบเซอร์จะอยู่โบเซอร์จูเนียร์จะอยู่ทางขวา จะอยู่สีฟ้า อ่ะงง
กูว่าอย่างเงี้ย กูจำได้ท็อป
เอาเหรอ
ป่ะ คืออย่างนี้มันมีโบเซอร์จูเนียร์กับโบเซอร์
อ๋อใช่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 
นี่ท็อปมันมึนนะครับ
อ่ามึน
อ่ะโอเค
อ่าแต่โบเซอร์จะตัวใหญ่ไปไหน
เออโบโบคือ
โบเซอร์ตัวใหญ่มาก
คืออย่างนี้ราคา ราคาบอกก่อนราคาตลาด ของก๊อฟตอนเนี้ยอยู่ประมาณพันห้าบวกบวกจนถึงสองพัน กล่องนี้นะนะครับเดี๋ยวรอดูราคาโปรโมชั่นพี่อมหรือกัน นะครับ
อืม
เออแล้วก็ ของอ่ะแค่ซื้อ figure มาก็คุ้มแล้วเนี่ย มันได้ทั้งหมดสี่สิบแปดตัวป่ะใช่ป่ะ
ใช่เอ้ยอ่ะไม่ใช่ได้ทั้งหมดสามสิบสองตัว
สี่สิบ เออ เพราะมัน ฝั่งละแปดอ่ะใช่ป่ะ
ฝั่งละสิบหก
เออ
แต่ผมชอบอันนี้มากเลย ผมอยากได้
เออไอเหรียญไอเหรียญนี้ไม่ใช่พลาสติกง่อยๆนะคุณ
ใช่ใช่เหรียญเหรียญของดี
ลองจับดูนะ มามาขอดูรายละเอียดหรือให้ทางร้านถ่ายรูปส่งให้ดูก่อนได้นะครับ
อ่า
เฮ้ยรายละเอียดงานดี ไม่ไม่เสียดายเงินแน่นอน
อ่า ใช่
ใครเป็นสายเก็บ figure ได้นี่แบบผมบอกเลย
อ๋อ ถ้า
คือน้ำลายเอื้อกเอื้อก
ถ้าเหรียญหายไปผลรวยอยู่บ้านท็อปเอง
อ่า นะครับใครที่แบบซื้อไอตัว Mario Kart ที่อมไปแล้วเนี่ยตัวนี้เป็นอีกหนึ่งคอลเลกชันที่ควรเก็บ นะ มาแบบ ครบอะเต่าเป็นเต่าบอกเลย คือแบบตัวกระดองก็มีแบบเหมือนตัดเส้นแล้วก็
อืม
กดลงไปเป็นร่องอะนะครับ
ใช่ใช่
งานดีงานละเอียดนะครับ
อ่า พี่โอม
ฮะ
เวลา set up เขาเซตตรงนี้
อ๋อเหรอ
ผมก็ว่าแล้วทำไมเดินไปแล้วโดนกิน
เซนเหมือนหมากรุกไทยพี่อมเล่นหมากรุกฝรั่งไม่เป็น หมากรุกไทยมันแถวสามอะ
แถวสามเลยเหรอ
เออหมากรุกไทยแถวสาม
อ๋อแต่มันเดินได้ทีละหนึ่ง
ใช่
ถ้าหมากรุกฝรั่งเดินก้าวแรกเดินสองได้
ไม่มันหมากรุกไทยมันทำอย่างนี้ได้มันเหมือนแบบเดินม้าหรืออะไรดันดันออกมา
ดันดัน อ่าเดินดันแต่ตัวนี้ไม่ได้ตัวนี้เดินสองได้
นะครับ อ่ะประมาณนั้นอ่ะ เดี๋ยว อ่ะกติกาทุกอย่างเหมือนหมากรุกนะครับแล้วก็ เอ่อ ประเด็นมันคืออย่างนี้อ่ะเดี๋ยวให้ดูด้านข้างอย่างนี้
อ่า
คือความฟินของมันอ่ะมันคือได้จับไอ้ตัว figure พวกนี้เล่นนะแล้วก็กล่องกล่องเนี้ยน่าจะเป็นกล่องเล่นที่ร้านแหละนะครับจากวันนี้ไปใครแบบลูกค้าท่านไหนสนใจอยากมาลองเล่นก่อนเออก่อนซื้อหรืออะไรเงี้ยก็มาลองได้สินค้าผมถาม
อ่า
คนที่นำเข้ามาเขาบอกว่ามีอยู่ประมาณ สองโหลมั้ง ก็หมดแล้วนะครับมันเข้ามานานสักพักหนึ่งแล้วตอนนี้เหลืออยู่ไม่กี่ชิ้นแล้ว
อ่าฮะ อ๋อ
นะครับ แล้วก็รออีกประมาณสองสัปดาห์ถึงจะเข้ากว่าจะเข้ามาอีกเนาะ
อืม
ถ้าโดนโควิดก็เดือนหนึ่งอะครับพี่นะฮะ ลองลองลองดูนะฮะใครแบบชอบสะสม figure นะครับหนึ่งข้อดีของอันนี้คือน้องได้หัดเล่นหมากรุกได้
ใช่
อ่าปกติเราพยายามหาหมากรุก junior หรืออะไรเงี้ย
อือฮึ
มันก็จะหน้าตาแบบคลาสสิกคลาสสิกใช่ป่ะ
ใช่ใช่
เออน้องอาจจะไม่ค่อยสนใจไม่ค่อยฟังกฎกติกาสักเท่าไหร่แต่อันเนี้ยผมลอง test กับน้องๆละ work
อ่าน้องเดินแต่เบราเซอร์
น้องๆตั้งใจ เออจับเบราว์เซอร์อย่างเดียวเลยไม่เดินตัวอื่นเลยนะนินทานินทาเด็กๆนะครับอ่ะอันนี้คือหนึ่งหนึ่งสินค้าที่ที่เอามาให้น้องๆได้เล่นกันที่ร้านเลยกันนะครับสำหรับ ใครแบบติดใจแพ็กแมนติดใจ่ Monopoly Mario Kart แล้วนะฮะ
ใช อ่า อืมต้องอันนี้
ต้องอันนี้อันนี้แนะนำอันนี้แนะนำ
ได้ได้
นะครับ
อ่า
อ่ะถัดมาเอาซูเปอร์มาริโอมาให้หน่อย โอ้ไม่หัน ยีนบอกไม่ไม่เห็นอ่ะประมาณนี้อ่ะเอากล่องมา
เอาเหรอ
unbox พร้อมกันขอคัตเตอร์ด้วยมีคัตเตอร์ป่ะทีมงาน
คัตเตอร์
ขอคัตเตอร์หน่อย
ชิง
ไม่เคยยังไม่ได้แกะเลยนะเขาส่งมาไอ้ตัวนี้ก็เพิ่งแกะเมื่อกี้เนี้ย
เนี่ย
นะครับแล้วก็อันเนี้ยเนี่ยดูดิ ส่งมาส่งมาให้พี่
อ่า
นะครับ
เรียกว่ารับรีวิวสินค้านะครับ
เออรับรีวิววันก่อนก็เพิ่งถามวังเด็ก
วังเด็กคืออะไรครับพี่
ฮะ
ไม่รู้จักจริง
วังเด็กคือคนเจ้าของแบรนด์ไอ้เนี่ยของเล่นที่พวกอูโน่ พวก รู้จักอูโน่ของแท้ไหม
ๆอ่า
เออเป็นลิขสิทธิ์ของวังเด็ก
ฮะ
แล้วก็ของเล่นพวกไอ้รถรถเคนอะที่เห็นตามห้างอะ
อ๋อ อ๋อ
อันนั้นก็เป็นลิขสิทธิ์ของวังเด็กวังเด็กเพิ่งมาถ่ายเพิ่งมาขอวิดีโอร้าน
เฮ้ย
ไป ไปโพสนะ
อ๋อ
อ่ะ อ่ะมาละเฮ้ยแม่งสวยว่ะ
อืม
เฮ้ย ไม่ไม่ไม่อยาก
อื้อหือ
เฮ้ยโหน้ำหนักมา น้ำหนักน้ำหนักดีงาม
เฮ้ย โอ้นอกจากน้ำหนักจะดีแล้วขยับตัวได้ด้วย
แขนขยับได้หัวขยับได้ ผมแตะมาริโอก่อนผมทำมาริโอตกแฟนๆจะเกลียดผมไหม
เจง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 
โอ้
แต่ว่ามันมันมีเงื่อนไขในการขยับนะมันมีเหมือนกับมันมีสัดส่วนในการขยับอะว่าขยับได้เท่านี้ถ้าเกิดรูปร่างแบบนี้ขยับได้เท่านี้
โย่ ขยับได้ครับ
เฮ้ย
เฮ้ยงานดีงานดี อ่ะเนี่ย พี่พี่อมเทียบกับโน้ตเก้าแล้วกันอ่ะมันไซส์เท่านี้ โอเคไหม เนี่ยไอ้ลิงลิงแม่งโคตรใหญ่เลยอ่ะ เออ โทษโทษหัวหัวลูกจะใหญ่ไปไหนเนี่ย
ฮะ
อันนี้มาริโอนะครับ
อ่า
ในในเกมไอ้ในเนี้ยมันจะมีมาริโอลุยจิโทษ
ลิง
เอ่อเจ้าหญิงพีชใช่ป่ะ
เจ้าหญิงพีช
ดองกี้คองและอันนี้อะไรวะ
ดอง เฮ้ยเฮ้ยฮะ
อันนี้อะไรวะ
โยจิโยจิ
โยชิเออมังกรเขียว
โยจิโยจิ มังกร
ลืมลืมโทษ <laughs> กูจะโดนหลายคดีละ <laughs> แฟนคลับบอกว่าพี่โอมพี่โอมเล่นเกมบ้างนะ เออวันวันก่อนน้องๆมาแซวพี่โอมไม่ค่อยเล่นเกมเลยพี่โอมจำชื่อตัวละครไม่ได้
พี่อมแบบนี้มัน อ้าว
นะครับ
ตัวชื่อตัวละครจำยากจำหน้าตาแล้วกัน
อ่ะนี่ทั้งเซตเนี้ยมันมาเป็นเซตหกตัวนะครับ
นี่สวยมากเลย
อ่ะนี่นะ
อันนี้ของแท้ไหมครับพี่อม
ก็ไม่ใช่ของแท้งาน mirror
อ๋อแต่ว่าเป็น mirror ดี
คือคือไอ้เจ้าเนี้ยมันขายแต่งาน mirror ทั้งนั้นเลยเออ
อืมจะเป็น mirror ดี
เออแต่มี mirror งานดี
อืม
เราเราไม่โกหกลูกค้าอยู่แล้วงาน mirror ก็งาน mirror อ่ะ
อ่า
นะครับเขาบอกว่า ปกติเขาขายเขาขายเป็นตัวนะครับ
อ่า
ตัวหนึ่งอ่ะถ้าน้องไปซื้อที่เมกาอยู่ประมาณตัวละสามร้อยห้าสิบบาท
สามร้อยห้าสิบ
เออ
ก๊อปยังสามร้อยห้าสิบ
มันมันมีหลายเกรดนะพี่บอกก่อนน้องลองไปเดินดูมันจะมีเกรดตั้งแต่หนึ่งร้อยบาทไซส์นี้นะครับไซส์ไซส์ประมาณสิบเซนอะไซส์สี่นิ้ว
อืม
เขาเรียกไซส์สี่นิ้ว มันจะมีงานตั้งแต่งานเกรดละหนึ่งร้อยบาท
อืม
จนถึงงานเกรดละห้าร้อยบาท
ห้าร้อย
ห้าร้อย ห้าร้อยนี่ถ้าพี่จำไม่ผิดห้าร้อยถึงหนึ่งพันบาทอ่ะมันเหมือนงานแท้แต่มันหลุด คิว ซี เออเหมือนแบบด้านหลังมีตำหนินิดนึงอะไรอย่างเงี้ยสีลงไม่คมอะไรอย่างเงี้ยนะครับลองไปหาดูใครที่เป็นสายเก็บสะสม
อ๋อ อืม
figure นะอันนี้พี่แนะนำอ่ะ
อืม อืม
พอพี่ก็เก็บเหมือนกันหมดไปหลายตังค์แล้ว นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับใครที่หาเกมหมากรุกนะครับ
ครับกับตุ๊กตุน
ที่เอ่อกับตุ๊กตุ่นตีมาริโอเลยกันแล้วก็หลายๆแบรนด์เริ่มเอา เอ่อมาริโอคอลเลกชันหน้าตาเซตเนี้ย มาทำพวก Uniqlo โพสแล้วนะครับ Uniqlo โพสแล้ว Giordano ก็โพสแล้วนะฮะกูจะโดนกระถินลงปะวะ
จอร์โด ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
กูพูดชื่อแบรนด์ไปเยอะเลยนะ
อ่าแต่แต่ว่าเสื้อพวกเสื้อผ้าเขาสวยอยู่แล้วอืมเขาคิดมาแล้วครับ
นะครับ เออ นะครับ พวกแบบแบรนด์เสื้อผ้ารอ เอ ทู ซี
ทำไมต้องรอ เอ ทู ซีครับ
เอาพี่อมใส่ เอ ทู ซี เออ มีไซส์กู
เรียก เรียกว่าใส่แบรนด์อื่นไม่ได้
นะแค่นั้นแหละ
โอเค
นะครับหลายๆแบรนด์ปีนี้มันเป็นจริงๆมันเป็นปีของมาริโอแหละ
ได้ อ่า
เออ
โอเคครับ
นะครับประมาณนี้
อ่า
พยายามน้องๆพยายามดูไอ้ซูเปอร์มาริโอไว้แล้วกันไปละเดี๋ยวมาดูคลิปพี่โอมดูคลิปวิธีเล่นมาริโอเชสกันแบบเจาะลึกกันนะครับพี่โอมเล่นสู้กับพี่ท็อปพี่โอมอยากเล่นโบเซอร์มากเลยไปละบ๊ายบาย
อืม ได้ ได้เลย อ่า บายบาย see you
เขาบอกมันมีมีคนบอกว่ารีรีวิวยังไม่จบแต่อยากสั่งแล้วค่ะ ครับ